สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม36ตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภู <laughs> วันนี้นะครับมาเที่ยวเจียงหนิงตกนะครับปกติก็จะอยู่เจียงหนิงออกนะครับพอดี มีเพื่อนๆนะครับที่ล่าบอสเล่าปี่แล้วบอกว่าบอสเล่าปี่นี้โหดขึ้นนะครับหลังจากมีการอัพ patch ผมก็เลยว่าจะมาลอง test ดูว่าเป็นยังไงมั่งนะครับโหดจริงหรือไม่หรือ เป็นยังไงนะครับก็ไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าจะตายทั้งตี้หรือไม่นะครับ อยู่ซ้ายหรือขวานะครับปกติเขาจะอยู่แมปนี้นะครับเชียหลานนี่แหละสมัยก่อนได้มาแย่งกันอยู่ตอนบอสมาใหม่ๆนะครับรอคิวนะครับเพื่อนไม่ล่าค่อยได้ล่าสมัยก่อน <laughs> นะครับหลังๆมาเพื่อนเขาได้ชุดได้อะไรครบหมดแล้วเขาก็จากไปนะครับต่อจากนั้นมาเราก็ครองแทนนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าแย่งกันก็ ถ้ามีแมปอื่นล่าก็แบ่งๆกันไปนะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับใครมาก่อนใครมาหลังจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับถ้าเจอผมล่าอยู่นะครับถ้าผมมาแย่งที่ในการล่าบอสตัวไหนก็แล้วแต่นะครับก็ทักกันมานะครับลุงครับผมมาก่อนลุงนะผมพักไปกินข้าวแป๊บหนึ่งเนี่ยบอกกันมานะครับไม่ต้องเกรงใจกันนะครับยินดีเสมอที่จะขยับแมปนะครับไม่ว่ากันนะครับมาก่อนมาหลังก็ต้อง รู้กันเนาะนะครับจะได้มีความสุขในการได้ล่าบอสกัน เจอหรือเปล่า ครับวิ่งมาลุ้นมาเนี่ยเจอไหมเนี่ย ปกติมันอยู่แบบนี้นี่นะครับบอสตัวนี้ ถ้าไม่อยู่เนี่ยเศร้าเลยนะเนี่ยต้องไปแมปไหนอีกเนี่ยเราปีนู่นอยู่ โหลหลันอยู่อะไรอีกจำได้ไกลๆนะครับ ปกติแมปนี้แหละนะครับออกจากเจียงหนิงมาแมปบนนี่เพราะว่าแมปมันใกล้เมืองนะครับคนชอบมาล่ากันที่แมปนี้นะครับ เจอเถอะเจอเถอะจะได้ไม่วิ่งไกล เอา อยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่น่าใช่ละ เชียร์หลานปกติมันจะอยู่แมป เชียร์หลานแล้วก็ แมป โหลหลัน แล้วก็แมป เกาซางนะครับปกติจะอยู่ตรงนี้ ผมก็มาถูกแมป หรือว่าอยู่ด้านหลังวะเดี๋ยวนะดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบดูอีกรอบ หรือข้างบนอ่ะโอเคนะครับ ไม่ได้มานาน อาจจะข้างบนอีกแมปหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวข้างบนอีกแมปหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็คง ที่เล่นใหม่เล่นเก่าคงจะน่าจะล่าบอสใหม่ได้ทุกตัวแล้วเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสอาวุธ เลเวล135 แล้วก็บอส เกราะเลเวล135เนาะนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งดูแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวตัวภูเขาวิ่ง อันไหนยัน พันหลีวิ่ง ไม่น่าใช่เลย เดี๋ยวค่อยวิ่งมาอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งแบบนี้ก่อน นะครับ เขาซื้อยื้อ <laughs> ชื่อ เป็นแมปที่น่าเก็บเวลมากนะครับ แมปนี้ว่ามอนเยอะนะครับ ใครคนไหนที่ปั้นตัวละครอยู่เนี่ยครับ แมปพวกนี้ไม่มีคนใช่ละนะครับ เจอละ นะครับ มานะครับ เมื่อกี้จำแมปผิดนะครับ โอเค มาดูกันว่าเขาจะโหด เล่าปี่นี้จะเป็นบอส ต้องกันแทงมานะครับ ใครจะมาล่าเล่าปี่นี้นะครับ น่าจะเป็นกันแทงกันไฟนะครับ บอสเล่าปี่กันแทงได้มันตั้ง90 ขึ้น 95% 96% ขึ้นเนี่ยถึงน่าจะล่าได้แบบเนียนๆไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็น skill ปักไว้ก่อนเผื่อตาย จะได้ไม่ต้องวิ่งมาให้เสียเวลานะครับ อย่างน้อยก็ต้องเอาหน่อย ข้างหน้าใช่ไหม นี่ นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นแทงนะครับ แทง มาสิ ยิงเลย บอสเลเวล175นะครับ ตึม นะครับ เอาไม่มา2ตัว <laughs> ระบบ full team ยังไงวะเนี่ย มาปิ้งปิ้งอยู่ โอ้ย นี่ ใครมีเทพบีวายุก็ไม่ใช่ของดีเท่าไหร่นะครับ ดูเนี่ย บางทีมันติดบั๊กเนี่ยเห็นไหม มันไม่ครบทุกตัว ไม่ยอมไป มันก็ปิ้งปิ้งปิ้งอยู่ทั้งวันอ่ะ เอาเข้าไป จะได้จบเร็วๆ นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวตายนะครับ บอสประมาณ เข้าไปห้ามหันกันเรา นะครับ บอสเล่าปี่ตัวนี้ก็กันเยอะนะครับ กันเปอร์เซ็นต์แต่ว่า 75 แต่บอสตัวล่าสุดอยู่ 85 มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็ตีไป ตัวนี้ก็ยิงไป อันนี้ผมกันแทงมีอยู่ 65 นะครับ กันสับมีอยู่ 64 ยิงมีอยู่ 73 นะครับ ผมเน้นสะบั้นนี้เอาไว้ล่าบอส เทพสวรรค์นะครับ ไอ้แม่ทัพเทพสวรรค์ นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทำตัวมานะครับ เข้ามาล่าเลยนะครับ เข้ามาก็ล่าเลย เลือดอยู่ 19,000 นะครับ เลือดอยู่ 19,000 นะครับ 19,000 ตะบะอยู่ 8,000 ถ้ารีตะบะไปใส่เลือดหมด เลือดน่าจะประมาณสัก 20,000 กว่า <laughs> อันนั้นเอาไว้ก๊อกสุดท้ายเอาไว้ล่าบอสแบบล่าไม่ไหวจริงๆค่อยดีเอามีหลุดอีกเอ้ยอุปสรรคเยอะมากอ่ะ ไอ้คนจะเป็นการเป็นงานเท่าหน่อยมันหลุดกันนะยิ่งอ่ะ ล่าต่อไปนะครับแล้วถามว่าบอสเล่าปี่นี้เลือดเยอะไหมก็เลือดเยอะนะครับเลือดเยอะนะครับเล่าปี่นี้เลือดเยอะ ตาหวานตาหวาน เข้ามาห้ามหันหน่อย ติดตามไว้ skill รัวๆครับ มา skill นี่มันน่าจะเป็น skill ดาวตกผาเมฆก็ไม่รู้นะครับของ skill ไม้ตายของขุนพล หรือ skill ไม้ตายของกิจ นักสู้อะไรสักตัวนี่แหละครับเพื่อนๆเวลาล่าบอสก็พยายามจำ skill ไม้ตายนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ถามเพื่อนๆคนที่เขา war เป็นประจำอย่างผมผมก็ถามน้องๆเขาละหลังๆมาเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ war เท่าไหร่ นะครับ ก็เลยจำ skill จิตนักสู้ไม่ค่อยได้อาศัยว่าเห็นมาแล้วเราค่อยไปแกะเอานะครับดูเนี่ย skill นี้น่าจะเป็น skill ดาวตกผาเมฆหรือ skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่จะเป็นพวกแทงนะครับอันนี้ยังไม่มีตัวตายนะครับบอสเลือดเหลืออยู่ประมาณสัก 25% นะครับเราโดนทีละเท่าไหร่ เติม 9,000 อันนี้ไม่ได้กันเปอร์มานะครับอันนี้ไม่ได้กันเปอร์มา เอาดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆก็ดูเลือดเอานะครับเวลาบอสลง skill มานะครับดูเอานะครับกดค้างไว้นะครับเวลาดูคลิปผม มาสักรอบดิ โอ้ ก็ ว่ายังไงดีนะครับถ้าพูดไปก็นั่นเนาะ ก็ล่าได้นะครับก็ ในความรู้สึกผม ก็ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าทำ damage ผมทุกตัวเลือดนี้ เหลืออยู่ประมาณ 40% ขึ้นไปนะครับก็หมายถึงว่าถ้า10,000ก็เลือดเหลืออยู่ประมาณ 4,000 นะครับเนาะก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาล่าเล่าปี่นะครับมาล่าเล่าปี่ นะครับก็ดูคลิปนี้เอานะครับก็เป็นแนวทางนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ